สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดต บรรยากาศยามเย็นเนาะล่าสุดวันนี้นะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะ พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะครับ ทุ่งนาลุงพล นะครับ เป็นบรรยากาศตอนนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ สิบเจ็ดนาฬิกากี่นาทีนะเดี๋ยวขอดูก่อน ขออภัยครับ ไม่ใช่ สิบเจ็ดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกาสิบหกนาที นะลุงพลก็ ขับรถไถได้สักพักนะเคลียร์พื้นที่บริเวณนี้เนาะ จนล่าสุดก็ หยุดพักละรถจอดแล้วก็ พักผ่อนตามอัธยาศัยหลังจากขับทั้งวันนะตั้งแต่ช่วงเช้าๆนะ เคลียร์พื้นที่บริเวณนี้นะ นี่ฮะ นี่ฮะพื้นที่บริเวณนี้นะ ถ้าใครดูในคลิปเมื่อเช้านี้ก็คงจะเห็นเนาะ บริเวณนี้จะเป็นป่ามันนะทุกคน กำลังปลูกมันนะฮะ ซึ่ง เจ้าของคนเก่านะครับที่เป็นเจ้าของที่คนเก่า ก็ได้ปลูกมันเต็มบริเวณพื้นที่นี่เนาะ หลังจากที่ลุงพลได้ซื้อแล้วก็ได้เคลียร์พื้นที่นะฮะ นะฮะ ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงบริเวณนี้นะ เป็นลานโล่งเลยนะครับ หลายท่านก็คงดูในคลิป แล้วนะครับว่าแต่ละช่องเขา แจ้งว่ายังไงเนาะว่าเออ จะ เอาไว้ทำอะไรนะครับคือจะย้ายปู่ปริกิตมาไว้ตรงนี้เนาะ แล้วก็เป็นชุมชนยูทูบเบอร์นะครับที่เกิดขึ้นที่นี่ วันนี้แอดมานาก็จะพาทุกคนเดินชมบรรยากาศนะ ที่ ชุมชนยูทูบเบอร์นะครับลุงพลป้าแตนทุ่งนาลุงพลเนาะ นี่ฮะ ก็จะเห็นได้ว่าบรรยากาศ ตอนเย็นเนาะอากาศดีฮะลมพัดเย็นสบาย ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำเป็นบ่อน้ำนะครับซึ่งความตั้งใจก็คือสิ้นเดือนนี้นะครับ เป็นวันคล้ายวันเกิดแอดมานาก็จะเอาปลามาปล่อย บอกกับลุงแล้วนะครับลุงมาปล่อยได้เลยนะครับ ก็จะมาปล่อยไว้ที่สระเนี่ยฮะ นะเดี๋ยวต้องไปหาพันธุ์ปลามา เนี่ย เมื่อเช้านี้นะครับเราก็จะเห็นหลายๆช่องนะที่เขาถ่ายทำข่าว นะคอนเทนต์ก็คือ ช่อง YouTube นะครับ เอฟ ซี สายลุงเนาะก็จะเห็นลุงปลูกต้นไผ่นะครับ นี่ฮะปลูกต้นไผ่ ไว้รอบบ่อเลยนะฮะ นี่ฮะ ซึ่งความห่างก็น่าจะประมาณสองเมตรนะฮะ นะปลูกเป็นแถวเลย ซึ่งถ้าไผ่โตขึ้นก็จะนะ เป็นกอใหญ่รอบสระนะครับ ก็จะเห็นความสวยงามเนาะ นะที่ทุ่งนาก็เสียงกบเสียงเขียดร้องระงมนะครับ เอฟ ซี ซึ่งบรรยากาศ เวลานี้ถือว่าโอเคใช่เลยมันได้นะ หลังจากเคลียร์พื้นที่ออกไปแล้วเราจะเห็นได้ว่านะครับ พื้นที่ทำเลถือว่า สวยเลยนะครับ เพราะว่าหน้ากว้างติดถนนใหญ่เนาะ ซึ่งบริเวณนี้ก็ เป็นลานกว้างเลยหลังจากลุงเกลี่ยพื้นที่ไถต่างๆรำมันที่ถอนออกก็เอากองไว้ตามต้นไม้นะครับ แล้วก็ จะยังไงต่อไปนะฮะ ก็รอดูกัน นะเดี๋ยวผมพาลงไปดูนี่ฮะ นี่ฮะ ดินเห็นไหมฮะ นี่คือลานดิน ที่หลังจาก ลุงพรวนดินเรียบร้อยแล้วคือพรวนพูดนะฮะ จากตรงนี้เป็นร่องหินเนาะ นะตอนนี้ก็ ถ้าจะให้นั่นทิ้งต้องเอารถมาบดนะฮะทุกคน เอามาบดเนาะ ส่วนตรงที่มีเห็ดคือต้นนี้นะฮะทุกคนที่ลุงเขาเก็บเห็ดเมื่อเช้าไปดูสิ พอมีเห็ดเหลือไหมที่ไม่ใช่ลุงก็คือเมื่อวานเนี่ยมาเจอกับแม่มาต่อยแล้ว นะฮะแต่ว่าเมื่อวานเมื่อเช้าเขาก็มาเก็บกัน ป้าแตนก็มาเก็บกันนะ นี่คือต้นนี้นะฮะทุกคน ที่เขาเก็บเห็ดกันแต่ว่า เหลือหรือเปล่าเราไม่รู้นะ <laughs> เพราะว่าปกติมันจะเป็นร่องมันเป็นร่องๆนะตอนนี้มันเป็นพื้นที่เสมอกันหมดเลยเพราะลุงพลแกก็ปรับดิน เท่ากันหมดแล้ว นี่แหละฮะ เห็ด เห็ดระโงกขาวเนาะ นี่คือบริเวณที่เขาเจอเห็ดเมื่อเช้านี้นะครับ เขาน่าจะเก็บไปหมดแล้วแหละ
ยังไงก็เจอน้ำแน่นอนแต่ว่าจะเจอมากหรือน้อยเท่านั้นเอง นะครับแต่เจอแน่นอนนั่นคือสัญชาตญาณของการเดินป่านะครับสัญชาตญาณคือต้องมีโพนปลวกเป็นหลักในการ
นี่ฮะจะให้ถ่ายดูสามร้อยหกสิบองศาครับทุกคน
ปลวกมันจะหาน้ำ
ลานกว้างวันนี้
โพนปลวกยังไง ยังไงก็เจอ
เป็นลานกว้างวันนี้ครับทุกคน
เจอครับขอให้มีจอมปลวกอยู่
เห็นไหมฮะ
ยังไงก็ต้องเจอน้ำแน่นอน ช่วงนี้ก็ เวลาพักผ่อนนะครับลุงก็ไปพักผ่อนแล้วนะลุงพักผ่อนแล้วก็เดินโตเต๋นะฮะ
นี่ฮะ
โตเต๋คุยกับ เอฟ ซี ไปนะฮะชมบรรยากาศแบบชิล
นี่ครับบรรยากาศโอเคเลย
ๆแบบฟินๆอยู่
กว้างไหมครับ เอฟ ซี
ไล่กลาง
หลังจาก
ทุ่ง
พรวนดินปรับหน้าดินเสร็จแล้วเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้ว จาก พลิกจากไร่มันนะครับ เป็นลาน ดินนะ รถเข้ามาจอดได้เลยซึ่งปกติรถเราจะล้น ออกไปถึงถนนนะตอนนี้เรามาจอดตรงลานดินนี้ได้เลย นะฮะ สวยงามครับ เอฟ ซี นี่ฮะ นี่คือความเปลี่ยนแปลง ของวันนี้นะครับพา เอฟ ซี มาอัปเดตก่อนกลับบ้านกันเนาะ ก็เป็นคลิปที่ให้ดูนะครับว่าเออหลายคนเนี่ย ถ้าติดตามตั้งแต่แรกก็จะเห็นบริเวณนี้เป็นไร่มันนะครับ ไร่มันสำปะหลังนะ แต่วันนี้ผมก็พามาอัปเดตดูว่า จากไร่มันกลายเป็นอะไรแล้วนะเป็นลาน พลิกเป็นอ่าลานอเนกประสงค์เนาะ แล้วก็อนาคตก็จะเป็นชุมชนยูทูบเบอร์ ลุงพลป้าแตนที่จะเกิดขึ้นที่นี่นะ จะมีความเปลี่ยนแปลงยังไงต่อไปเรามาติดต่อ เรามาติดตามมาอัปเดตวันต่อวันกันนะครับ นี่ฮะรถก็จอดพักเครื่องฮะ หลังจากลุยงานเต็มที่รถคันนี้นะ ที่ลุงพลใช้ในการพรวนเนาะก็จะมีพวกพรวนเห็นไหม เออหน้าดิน พลิกหน้าดินนะ นี่คือรถไถของลุงพลนะ ก็นี่คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับนะฮะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างอย่างไง แบบไหนนะฮะ ที่นาลุงพลวันนี้นะ จากไร่มันกลายเป็น ลานอเนกประสงค์แล้วตอนนี้ และวันต่อๆไปจะเกิดอะไรขึ้นรอติดตามช่องมานาสตอรี่ได้นะครับก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงเวลานี้ บริเวณนี้เนาะ ขอบคุณกำลังใจขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่นะครับฝากชมคลิปให้กับมานาเป็นกำลังใจกับช่องด้วยนะครับ แล้วก็ฝากดูโฆษณาด้วยเนาะ และที่สำคัญฝากสินค้า ที พี Skin นะ มา ดี พี รี อาร์ ด้วยนะครับ สั่งซื้อได้ในนามมานาสตอรี่นะครับสเปรย์มานาสเปรย์บริมด้วยนะครับ สั่งซื้อโดยตรงใต้คลิปนะในช่องมานานะครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ